เรากินกับนมดีกว่าเหมือนซีเรียลตอนเช้า ง่ายๆเลยสัตว์เล็กก่อนอาหารปลาครับ ต่อไปครับอาหารหนูฮะ เฮ้ยอันนี้ใช้ได้ เหมือนกินธัญพืช
ทำอะไรอ่ะ
ขอดมหน่อยได้ไหม
กินได้อันเนี้ย
อาหารหนู
อันนี้กินได้เหรอ
เดี๋ยวขอดมไม่เอาไม่กินดมดมดม
เทอาหาร
บ้าแล้วกินอะไรพี่เอก อะไรอ่ะ
กูจะอ้วก
อาหารปลาสุดยอดมาก
อร่อยปะ
เจ๊น้องทองกินอาหารปลา
แป๊บนึงอ่านหน้ามาดิ
อร่อยเหรอ
เฮ้ยน้องทองกินอาหารปลา
เฮ้ย ตาสวยขึ้นตาแบบฉ่ำๆขึ้นตาเป็นวุ้นขึ้น
หัวเป็นวุ้นเลยอ่ะ
เฮ้ยหัวเป็นวุ้นเลยอ่ะโอ้
อาหารแมวมา
ไม่เอาพี่เอกกินเลย
ลองดูดิลอง
เอา
พ่อ
ดูพี่เอก
ให้พี่โป้กินดิ
นะ
มาพี่ป้อนพ่อ
ไหนลองดิ
โป้ถ้าโป้ acting กินแล้วบ้วนนะไปเลยนะฉันจับ act ได้
โอ้ย พี่
มา
ใครกินก็บ้าแล้ว
เดี๋ยวเลอะ
มึงลองดู มึงกินเข้าไปดิมึงอย่ามาแอป
คืนนี้
มึงอย่ามาแอปกินแต่น้ำดิ เคี้ยวด้วยต้องเคี้ยวด้วย
เนาะ
รสชาติเป็นยังไงเหมือนอะไรถ้าเป็นกับข้าวเหมือนแกงอะไร อ๋อ
เอาเป็นว่าอาหารแมวไม่ผ่าน
แค่อร่อย
มึงไม่กินอ่ะ
อะไรนะ
มึงหลอกให้กูกินเหรอ
ใครหลอก
นี่ไง
ก็มึงมานั่งไงกูก็ให้มึงกินไงกูป้อนไงและสุดท้ายครับ ขนมหมาครับ เรามาลองกันดูว่า รสชาติจะเป็นยังไง เฮ้ย อันนี้ไม่เลว เฮ้ยโอเคนะ เฮ้ยกินแก้มนมได้ว่าใครบอกกินไม่ได้ ขนมหมานี้ถือว่า ผ่านฮะ กินได้ อร่อยด้วย นะฮะ และบทสรุปนะฮะสิ่งที่ไม่ควรกินนะฮะก็คืออาหารปลาครับแล้วก็อาหารแมวฮะ ส่วนที่กินได้นั้นก็มีอาหารหนูครับเพราะว่ามันเป็นธัญพืชนะฮะอบแห้งแล้วก็อาหารหมาครับขนมหมา ผสมพวกเนื้อไก่อะไรพวกนี้เป็นของกินกินได้ฮะบทสรุปฮะเราตื่นเช้าๆมาไม่มีอะไรกินผมแนะนำครับลุกและเดินออกไปจากบ้านซื้อของกินเลยครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องพึ่งไอ้นี่อยู่ดี อย่าลืมนะฮะว่าอาหารสัตว์เป็นของสัตว์เข้าใจนะไอสัตว์